ในโลกออนไลน์ เราต้องตรึงความสนใจของคนดูให้ได้ ภายใน 5 วินาที ปัญหาของพวกเรามันคือ Subscriber เว้ย
คอนเทนต์เราไม่ดีตรงไหนวะ
ถ้าเราจะทำสิ่งนี้เป็นอาชีพ เราต้องการซับ
ทำไมวะ
นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ
ยังไม่อยากเลิกครับ
ถ้าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็ อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนเราหน่อยนะครับ
Subscriber ผมอยู่ไหน ฮะ จะไม่บอกใช่ไหมฮะ ผมอยากทำต่อให้มันเป็นอาชีพเลี้ยงดูผมและเพื่อนๆได้ครับ
ขอโทษด้วยครับ
Subscriber เราแค่ต้องการหาคนมาซับ มันต้องได้สิวะ
กูลองทุกทางแล้วว่ะลิบหลีจริง
ถ้าเราไม่ยอมแพ้ มันต้องมีคนเห็นค่างานของเราแน่นอนเว้ย
ยังไม่อยากเลิกว่ะ กูอยากรักษาช่องนี้ไว้ We Want Work Exclusive บน YouTube เท่านั้น